ครับมาถึงอีกหนึ่งเรื่องนะครับก็คือเรื่องของลักษณะอากาศที่เราเกริ่นไปในช่วงแรกนะครับก็คือวันนี้นะช่วงเวลาประมาณ
ครับ
สิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาหรือว่า ห้าโมงเย็นที่ผ่านมาเนี่ยทางกรมอุตุนิยมวิทยาเขาได้ออกประกาศฉบับที่สี่มาเลยนะครับเพื่อที่จะเตือนทุกภาคของประเทศไทยนะครับให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากไปจนถึงวันพรุ่งนี้ก็คือวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ที่ประกาศชัดเจนออกมานะครับอุตุนิยมวิทยานะครับเรื่องเป็นประกาศนะครับของกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องของฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยและคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนนะครับฉบับที่สี่มีผลกระทบถึงวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนะครับระบุว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม กันยายนนี้ก็คือวันอาทิตย์และวันจันทร์นี้ประเทศไทยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออกนะครับส่วนภาคใต้เนี่ยจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ ทั้งนี้นะครับสาเหตุทั้งหมดเนี่ยก็เนื่องมาจากร่องมรสุมที่มีกำลังค่อนข้างแรงมาพาดผ่านบริเวณภาคเหนือ <coughs> ภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงมีสอง มีสองร่องนะครับที่พาดเข้ามาพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยตอนบนเพราะฉะนั้นขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวเนี่ยระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขานะครับใกล้ๆกับบริเวณทางน้ำไหลผ่านหรือพื้นที่ลุ่มนะเอาไว้ด้วย
ครับ
สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยที่มีกำลังค่อนข้างแรงโดยทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนนะครับมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า สาม เมตรส่วนอ่าวไทยตอนล่างนะครับมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรเพราะฉะนั้นขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองส่วนเรือเล็กนะบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนนะครับตอนนี้ควรงดออกจากฝั่งต่อไปอีกหนึ่งวันเพื่อความปลอดภัยนะครับนี้เป็นประกาศล่าสุดนะครับเมื่อตอนประมาณห้าโมงเย็นที่ผ่านมาครับ